สวัสดีครับพบกับผมนะครับครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับ อ่ามื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องนะครับมา มาเบิ่งงัวนะครับอ่าซึ่งอ่ามันเป็นสัดนะครับเนาะนะครับ ว่าอ่างัวเป็นสัดเนี่ยนะครับ มันเป็นจังไดนะครับเนาะหลังจากที่งัวแม่ตัวนี้นะครับอ่าตกลูกมานะครับลูกมันเกิดประมาณสี่เดือนนะครับ ลูกมันประมาณสี่เดือน ที่นี่ก็ผมก็จะ อ่ามื้อนี้นะครับมันพอดีว่ามันมันขึ้นนะครับเนาะมันเป็นสัดนะครับเดี๋ยวจะผมผมจะพาไปเบิ่งลักษณะของงัวที่เป็นสัดนะครับเนาะว่ามันเป็นมีลักษณะเป็นแบบใดนะครับ ครับผมนะครับ ลักษณะของงัวที่เป็นสัดนะครับเนาะนะครับอ่า งัวที่เป็นสัดเนี่ยนะครับมันจะมีหลายระยะนะครับกันอ่าระยะก่อนเป็นสัดกันระยะก่อนเป็นสัดเนี่ยงัวจะ อ่าปีนตัวอื่นนะครับมักดมมักหยังมักปีนตัวอื่นนะครับเนาะ อ่าซึ่งระยะนี้บ่ควรที่จะผสมนะครับใช้เวลาประมาณมันจะมีระยะเนี่ยประมาณหกถึงสิบสองชั่วโมงครับ อ่าระยะต่อมาเขาเรียกว่าระยะเป็นสัดนะครับอ่ายังงดแม่นี่ครับ อ่าแม่นี่เป็นระยะเป็นสัดนะครับ นี่มันจะ มันจะอ่าแยกตัวนะครับแล้วก็ อ่าห้องหาตัวตัวผู้ นะครับห้องหาตัวผู้ นะครับ อ่านี่ครับมันจะแยกตัวแบบนี้นะครับอ่าตัวอื่นกินหญ้าทั้งพุ่นนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะมาทางนี้นะครับจะแยกตัว นะครับแล้วก็ ห้องครับเมื่อกี้ก็ห้องหลายเที่ยวแล้วแต่ว่าอ่าเมื่อกี้มันไม่ได้ห้องนะครับเนาะ นี่ครับ ห้องหาตัวผู้นะครับ อ่าแล้วก็ ก็จะมีเมือกไหลนะครับเนาะ นะครับเมือกไหลนี่ครับ อ่ะเมือกไหลออกมาจากน้อยอันนี้ผมบ่ถือว่าหลายไปไหนนะครับเนาะแต่ว่าก็ถือว่ามีเมือกไหลออกมานะครับ เอาไว้เพจกับนะฮะ อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะห้องหาตัวผู้นะครับอันนี้ครับห้องหานะครับ อ่า ซึ่งตัวนี้เนี่ยฮะลูกลูกของมันอายุประมาณสี่เดือนนะครับ อ่าผมก็ให้กิน อ่าวิตามินบำรุงบำรุงระบบสืบพันธุ์เรื่อยๆนะครับเนาะ อ่าให้กินมาตลอดนะครับก็ ถือว่าเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับประมาณสี่เดือนนะครับหมดลูกเขาอู้เขายังดีเรียบร้อยนะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็คาดว่าจะได้ผสมนะครับนะฮะตัวนี้นะครับ อันนี้ อยู่ในช่วง หน้าแล้งเนาะครับเนาะบ่ค่อยมีหญ้ามีมีหยังปานใดนะครับแต่ว่างัวก็สมบูรณ์ดีนะครับสมบูรณ์ดีแล้วก็ อ่าเป็นสัดนะครับตามระยะเวลาที่ที่ที่เหมาะสม นะครับ อ่าก็ถือว่า อ่า ก็หลายส่วนนะครับทั้งอาหารทั้งวิตามินที่บำรุงเข้าไปนะครับเนาะนะครับก็ถือว่าได้ผลดีครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ อันนี้คือลูกๆของมันนะครับอันนี้ครับลูกตัวล่าสุดของมันตัวนี้นะครับเนาะ นี่ฮะ ตัวนี้ลูก เอส เค สามศูนย์แปด นะครับ อ่าก็เกือบเกือบสี่เดือนครับตัวนี้นะฮะ อ่า นี่ครับ อันนี้คือบรรยากาศ ของเช้ามื้อนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นงัวน้อยนะครับ ครับผม นี่นะครับ อ่าจะจะเริ่มช่วงนี้เป็นเป็นน่าจะเริ่มยืนนิ่งแล้วนะครับเนาะยืนนิ่งแล้วนะครับ ก็คือพร้อมให้ตัวผู้ผสมนะครับ อ่าแต่ว่าการผสมเทียมกับพูดแหละครับ ผมก็จะรอประมาณสัก อ่า สิบสองถึงสิบแปดชั่วโมงนะครับ ผมจะใส่ อ่าพูดแหละครับประมาณมื้อแลง นะครับช่วงจักคันจะให้เหมาะกับประมาณจัก สองสามทุ่มหมดแหละครับจังจังสีดีนะครับเนาะนะครับ ผมว่า นะครับ ครับผมเนี่ยมันจะฮ้องครับ ฮ้องหาตัวผู้นะครับเนาะนะครับ อันนี้คือลักษณะค่อนข้างชัดเจนนะครับ ว่างัวเป็นสัด นะครับอ่างัวบางตัวเป็นสัตว์เงียบไม่ใช่ก็ก็ต้องสังเกตนะครับเนาะว่า อ่า มีลักษณะแบบไหนนะครับ งัวบางตัวก็เป็นสัตว์ที่ชัดเจนนะครับอย่างตัวนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อ่า ครับผม ครับก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้นะครับเนาะกันอ่ากับมันสังเกตงัวเจ้าของนะครับ ว่า อ่า มีการอาการเป็นสัดบ่นะครับ ช่วงเช้าสัก สิบนาทีนะครับ ช่วงเย็นสัก สิบยี่สิบนาทีอย่างนี้นะครับ เพื่อว่า สังเกตงัวเจ้าของนะครับ เพื่อไม่ให้บ่ให้มัน พลาดโอกาสนะครับ เพราะว่าถ้าเสียเวลาเป็นโดนกับเป็นเรื่องของ ต้นทุนของเขาที่เพิ่มขึ้นนะครับเนาะนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้ครับมาเบิ่งว่าเป็นสัดนะครับ แล้วก็ฝากความน่ารักของเด็กน้อยนะครับสามตัวนี้นะครับสามสี่ตัวนะครับ ตัวหนึ่งข้างหลังนะครับเนาะให้พี่น้องให้พี่น้องชมเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ